ปุ๊กลุกฝนทิพย์ร่วมอาลัยหลังอั้มพัชราภาเสียคนสำคัญในชีวิต ที่ผ่านมานั้นก็มีคนมาแสดงความเสียใจต่อเนื่องจากหลังที่ปุ๊กลุกฝนทิพย์เป็นคนบันเทิง รายล่าสุดที่ร่วมไว้อาลัยคุณยายของนางเอกชื่อดังอย่างอั้มพัชราภาที่เสียชีวิต ซึ่งแม้ว่าจะไม่มีโอกาสได้ร่ำลา แต่วาระสุดท้ายอั้มจัดงานอำลาคุณยายอย่างงดงาม ด้วยการจัดของเอ ศุภชัย โดยปุ๊กลุกโพสต์ภาพพร้อมข้อความว่า ขอแสดงความเสียใจกับพี่อั้มและครอบครัวด้วยนะคะ รักและเป็นกำลังใจให้พี่เสมอค่ะ นอกจากนี้ยังมีเพื่อนในวงการบันเทิงที่ร่วมไว้อาลัยอีกหลายราย อย่างเช่น ดีเจมะตูม อู ชาย ต๋อง ป๊อป แนน และหนิง